สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ยังไม่ได้มุมสักทีนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ของอาทิตย์ใหม่นะคะ อาทิตย์แรกของเดือนเมษายนนะคะ เมืองไทยคงจะร้อนน่าดูที่นี่ยังหนาวอยู่เลยนะคะ หนาวมากข้างนอกก็ยังหนาว <laughs> อยากจะให้แบ่งแบ่งความร้อนความหนาวให้กันนะคะ ระหว่างยุโรปกับทางเมืองไทยนะคะ ทางเมืองไทยร้อนจัดทางนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะ เอ่อ วันนี้ก็เอ้ย นิ้วจิ้มเข้าไปในกาแฟค่ะ ตอนนี้ก็จะสิบโมงแล้วนะคะ วันนี้อ้อยก็ไม่ได้ไปทำงาน อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ holiday นะคะ มาดื่มกาแฟด้วยกันจ้ะ วันนี้แก้วแรกเลยนะคะ สิบโมงเช้าแก้วแรกตื่นมาก็ตากผ้าตากผ่อนอะไรสารพัดอย่างนะคะ เพราะว่าอ้อยซักเสื้อผ้าเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ราคาค่าไฟมันถูกกว่านะคะ ซักก็สองคนแม่ลูกก็สองเที่ยวสองเครื่องนะคะ บางครั้งก็จะสาม ถ้ามีผ้าสีก็แยกผ้าสีผ้าขาวแล้วก็ผ้าดำนะคะ ที่เป็นสีคล้ำ สีคล้ำสีขาวแล้วก็สีต่างๆนะคะ ก็จะแยกกัน อ่า แล้วก็ตากนะคะ จะไม่เข้า อ้อยจะพยายามไม่เอาเข้าตู้อบแห้ง เพราะตู้อบแห้ง เครื่องอบแห้ง อบทีนึงถึงแม้ว่ามันจะ สี่สิบห้า นาทีบ้าง หกสิบ นาทีบ้าง ถึง สอง ชั่วโมงบางอย่างนะคะ แต่ค่าไฟมันแพงมากๆ อ้อยก็ไม่ได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้ มีที่ตากนะคะ อย่างที่เห็นที่ตากแบบนั้น เห็นไหมคะ ซื้อมาน้องมะลิต่อให้ แล้วก็ตากผึ่งไว้แบบนี้ บางครั้งเสื้อผ้าบางตัวบางชนิดกางเกงบางอย่างตากแบบนี้ แล้วก็คอยดูคอยเอามือไปรีด คอยไปจับไปตึง ก็ไม่ต้องรีดเลยนะคะ อย่างเสื้อผ้ากีฬาลูกก็ไม่ต้องรีดนะ ก็ประหยัดไฟไปอีกนะคะวันนี้เป็นวันที่สามของเดือนเมษา อ้อยก็รอนะคะ รอหลังเที่ยงเพื่อที่จะเช็คเงินในบัญชี เพราะว่าเดือนนี้อ้อยไม่ต้องจ่ายค่าบ้านหลังเก่าแล้ว หยุดแล้ว อ้อยจะต้องตรวจเช็คดูให้ดี แต่เดือนที่แล้วอย่างที่เคยทราบว่าอ้อยไปซื้อตั๋วเครื่องบินที่จะกลับเมืองไทย ซึ่งอ้อยใช้จ่ายเป็นบัตรวีซ่าของอ้อย แต่งบประมาณวีซ่าของอ้อยมันแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ยูโรเท่านั้น อ้อยไม่ไม่ไปขอให้มันสูงกว่านี้ เพราะอ้อยไม่อยากเป็นหนี้มากกว่านี้ อ้อยเอาไว้ใช้เฉพาะที่จำเป็นนะคะ เพราะการเป็นหนี้บัตรเครดิต มันเป็นหนี้จากเดือนนี้เป็นเดือนนู้นจากเดือน คือเดือนนี้จ่ายของเดือนที่แล้ว แล้วพอเดือนนี้ใช้ก็เดือนหน้าก็ต้องมาจ่าย อ้อยก็คิดว่ามันเป็นการ เป็นหนี้โดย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 ไม่ใช่เหตุโอเคถ้าเดือนหนึ่งสั่งซื้ออะไรทางออนไลน์นิดหน่อยบางอย่างก็จ่ายได้เป็น bank contact ก็คือบัตรที่อ้อยใช้ซื้อข้าวซื้อของได้ธรรมดาแต่บางเว็บไซต์มันก็ต้องเป็นวีซ่าอ้อยก็ทำไว้ แล้วเงินเดือน เงินเดือนโอ้ย ซึ่งอ้อยใช้ซื้อตั๋วไป หนึ่งพันแปดร้อย ยูโรนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ยูโรมันไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าอ้อยจ่ายเงินสดด้วยแล้วก็จ่ายบัตร ที่ทำงานด้วยรวมกันที่จ่ายไปเดือนที่แล้วค่าตั๋วมันเกิน สามพันหกร้อย นะคะ สามพันหกร้อย ยูโรเพื่อนๆจ๋าเดือนที่แล้วเดือนนี้ก็เลยต้องมาใช้หนี้บัตรเครดิตนะคะจะบอกให้เลยว่าตอนนี้เงินเดือนขึ้นให้แล้วขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ขึ้นมานิดหน่อยเอาพูดกันตรงๆทำงานห้างเป็นสาวห้างนะคะเขาคิดเป็นชั่วโมงสัญญา ชั่วโมงสัญญาที่อ้อยทำโอ้อ้อยยังเวียนหัวอยู่นะคะเนี่ย เวียนหัวจากการที่อ้อยมีปัญหา ด้านท้ายทอย ถ้ามันกดง่ายไหมมันจะ ก็ยังเวียนเวียนหัวอยู่แต่เมื่อวันเสาร์อ้อยก็ควงงานนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงทุ่มสิบห้า ถือว่าโอเคนะคะเมื่อวานก็เหนื่อยเหนื่อยมากงอมนอนนี่เหมือนตาย ถามว่าเจ็บปวดกระดูกร่างกายไหมมันก็มีบ้าง ใจเราบอกเราสู้เราอดทนแต่ร่างกายมันไม่ไหว พอเรานอนพักปุ๊บแทบจะอยากจะลุกตื่นเลยนะคะเป็นเวลา แปดเก้า ชั่วโมงเต็มๆ พอเราตื่นมาร่างกายมันก็อ่อนล้าอ้อยเข้าใจแล้วแหละทำไมหมอเขาถึงสั่ง ว่าให้ทำงานไม่เกินเจ็ดชั่วโมงต่อวันอ้อยเข้าใจแล้วนะคะเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราให้ดีที่สุดเพราะอ้อยก็ไม่รู้ว่า อนาคตข้างหน้าสภาพร่างกายความเรียกว่าสุขภาพมันจะเป็นยังไงถ้ามันแย่ลง เราก็จะแย่ด้วยนะคะอ้อยก็จะแย่ด้วย ตัวอ้อยคนเดียวไม่มีปัญหาหรอก คิดว่าไม่มีปัญหานะคะแต่ก็ มันก็ต้องมีแหละคนเคยมีเงินเดือนใช้พอป่วยแล้วถามว่ารัฐบาลเลี้ยงไม่เลี้ยงค่ะแต่ค่าเงินเดือนมันก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะ หลายๆอย่างนะคะอ้อยก็ไม่อยากทำไอ้แค่เฉพาะจ่ายค่าบ้านค่ากินค่าอยู่ต่อเดือนมันก็ตก หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรแล้วนะคะจริงๆนะตอนนี้ค่าครองชีพนะคะถ้าคิดกันดีๆจริงๆเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ยูโรเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ยูโรต่อเดือนนะคะ สองสาม เดือนที่ผ่านมาตอนช่วงย้ายบ้าน อ้อยต้องจ่ายค่าเช่าบ้านสองที่นะคะก็ใช้เงินเก็บที่มีอยู่ เก็บเงินมาสี่ปี สี่ปีกว่าๆอ้อยไม่เคยเก็บเงินเลยอยู่เบลเยียมนะคะมาเก็บเงินเอาตอนหลังหย่าร้างแล้วมาอยู่คนเดียว เพื่อนๆเชื่อไหมเพราะอะไรเพราะเริ่มที่จะบอกตัวเองว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นถ้ามันเดือดร้อนจริงๆ จะทำยังไงก็จะเก็บ เก็บด้วยการที่ไม่ซื้ออะไรที่ไม่จำเป็น อะไรที่เป็นของตัวเองอย่างที่อ้อยเคยคุยไว้ในคลิปก่อนก่อน อ้อยจะแทบไม่ค่อยซื้อเลย จริงๆนะ ที่จำเป็นจริงๆสำหรับอ้อยคือพวกยาหมอ แต่พวกนี้ก็คือเราได้ เบิกได้ เบิกได้จริง แต่เราก็ออกไปก่อน เดี๋ยวเห็นคุณหมอบอกว่าทุกๆที่นะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่ มันจะส่งตรงเลย คือเรามีประกันเท่าไหร่ เราก็จะจ่ายเฉพาะส่วนที่เกิดเท่านั้นนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบนั้น แต่ก็ยังไม่ได้ มันยังเป็นทฤษฎีอยู่ ยังไม่ได้เอามาปฏิบัติกัน เป็นแค่โครงการนะคะ บางโครงการตอนนี้ก็ดีขึ้นหน่อยละ แต่ก่อนพอเราไปหาหมอทีเราก็จะต้องมีสติกเกอร์แปะ แปะ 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 แล้วก็ยื่นเรื่องขอเงินคืน เดี๋ยวนี้อย่างที่มาริไปหาหมอฟัน ค่าอุปกรณ์ต่างๆที่จ่ายไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยูโร คุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องแปะไม่ต้องอะไรแล้ว ฉันส่ง ส่งไปเลย แต่มันยังไม่ได้เรียกได้ว่าเขาส่งให้เราเราไม่ต้องไปแปะ ชื่อเราแล้วก็รหัสเราแล้วนะคะ แล้วเขาก็จ่ายส่วนเกินที่เราจ่ายไปคืนมานะคะ คืนมาให้เรานะคะ ก็จะเป็นแบบนั้น เราอ้อยก็เมื่อวันศุกร์อ่านอีเมลเห็นว่าทาง ประกัน เขารับเรื่องเรียบร้อยแล้วจากคุณหมอนะคะ เราก็จะได้เงินคืน เขาก็จะแจ้งมาจะได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้า ยูโรบ้าง แปดสิบห้า ยูโรบ้าง ไปหาหมอแต่ละครั้งจ่ายค่าหมอ แต่หมอแต่ละที่แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ อ้อยจ่ายค่าหมอสำหรับตัวอ้อยเองนะคะ อ้อยจ่ายประมาณ ยี่สิบแปด ยูโรป่ะ เราได้คืน ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ยูโร ไม่แน่ใจนะคะ จำไม่ได้แล้วนานแล้ว <laughs> นานแล้ว นานแล้วจริงๆ นานคือไม่อยากไปหาหมอ พอเป็นอะไรก็ เหมือนเดิม ไปหาหมอนี่ก็คือจำเป็นจะต้องใช้ใบนะคะ ถ้าไปก็อ้อยคิดว่า ยี่สิบแปด ยูโรนะ ถ้าเป็น วันธรรมดา แต่ถ้าไปหาหลัง ห้าโมงเย็นจะเป็นอีกหนึ่งราคา ถ้าไปหา วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นอีกหนึ่งราคา ราคาจะ double นะคะ เพราะว่ามันเป็นค่าแรงสูงขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ แล้ววันนี้ก็รอลุ้นนะคะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะมา เจ้าของบ้านนี้นะคะ เขาจะมานัดกับอ้อยไว้ สิบเอ็ดโมง ช่วงระหว่าง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง เพราะว่าจะมีคนมาตรวจหลังคาบ้าน มาตรวจซ่อมแซมหรือว่าเป็นโครงการอะไรสักอย่างเนี่ย คนของรัฐบาลของเห็นเขาว่านะคะ เห็นเขาว่าอ้อยก็นัดบอกเขาว่าเออมาเหอะ มา มาซะวันเนี้ย นะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายอ้อยจะต้องเข้าแบงค์ด้วยเพื่อที่จะไปเคลียร์เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ เมื่อวานนี้มาลิเขาจะสั่งอะไรนะ สั่งปลอกโทรศัพท์ เพราะปลอกโทรศัพท์เขาพังนะคะ โทรศัพท์เขาก็พังด้วย แต่สั่งใหม่ไปแล้วนะคะ โทรศัพท์ลูกสั่งใหม่ไปแล้ว เจ็ดยูโรอ้อยก็เลยบอกว่าเอาบัตรมาเดี๋ยวมาจ่ายให้นะคะจ่ายเป็นบัตรธรรมดาเปิดกระเป๋าจะดูบัตรไม่อยู่แล้ว <laughs> โอ้ยใจหายมากเลยเพราะว่าเมื่อวันเสาร์อ้อยทำงานอ้อย ซื้อของบ่อยมากหลายครั้งมาก เราก็เอาบัตรเข้าออกจากกระเป๋าตังค์เยอะแล้วครั้งสุดท้ายอ้อยก็ไปจ่ายเพื่อที่จะซื้อโค้กกับแฟนต้า แล้วลืมรีบๆลืมสงสัยจะอยู่ในกระเป๋าที่ทำงานนะคะกระเป๋ากระเป๋าชุดทำงานเราอะนะคะอ้อยจะมีกระเป๋าคาดเอวที่พกมีดพกอะไรต่ออะไรไว้อะนะอ้อยคิดว่าอยู่ในนั้นถ้ามันไม่หล่นหายนะ เพราะว่าร้านยุ่งมากเมื่อวันเสาร์ยุ่งมากแล้วในช่วงระหว่างก่อนปิดร้านเราอ้อยต้องเก็บต้องกวาดน้องคนหนึ่งเขาอยู่แคชเชียร์ และในระหว่างนั้นก็กลัวว่าเออ จะไม่ได้จ่ายตังค์ที่จะเอาข้าวของเข้าบ้านนะยังไม่ได้ซื้อ นึกนึกไม่ออกแต่ก็พยายามปลอบใจตัวเองว่ามันคงยังไม่หายหรอก นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปแจ้งอะไรทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวอ้อยจะรอดูเดี๋ยวพอเจ้าของบ้านมา เสร็จสรรพอะไรแล้ว อ้อยก็จะวิ่งไปที่ทำงานนะคะเพื่อจะไปดูบัตรตัวเองว่าอยู่ที่ไหน ถ้ามันไม่มีจริงๆมันหายจริงๆอ้อยก็ต้องไปแจ้งที่แบงค์เพราะยังไงก็ต้องเข้าแบงค์อยู่แล้วแต่แจ้งอ้อยก็ไม่แน่ใจว่าแจ้งแล้วได้บัตรหมายเลขเดิมหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นหมายเลขใหม่แล้วต้องแจ้งบัตรใหม่อีกโอ้ เจ้าประคุณไม่ไม่รู้เพราะบัตรไม่เคยหายนะคะอ้อยก็ไม่รู้อะไรที่ไม่รู้ก็ ก็จะไม่รู้นะคะแต่ก็ เหนื่อยมาก <laughs> บอกตรงๆว่าเหนื่อยแต่ว่า หลังจากวันนี้ไปแล้ว ค่าใช้จ่ายทุกอย่างคิดได้แล้วอ้อยก็จะต้องเอาเงินเก็บ มาใส่ไว้ในบัญชีธรรมดาเพื่อที่จะหัก ค่าอินเทอร์เน็ต เพราะเงินเดือนมันไม่มีแล้วมันไม่เหลือแล้วนะคะอ้อยได้เงินเดือนเพิ่มมาหน่อยหนึ่งตอนนี้บอกได้เลยกับเพื่อนๆอ้อยทำงานเป็นสาวห้างอ้อยได้เงินเดือนปัจจุบันนี้ที่ขึ้นเงินเดือนให้แล้ว สองพัน นะคะ สองพัน ยูโรนะคะต่อเดือน ไม่ใช่กระจอกนะ สองพัน ยูโรต่อเดือนนะคะเป็นแสนนะคะจริงแต่ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพปาเข้าไป หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะและยังต้องใช้หนี้บัตรเครดิตอีกนะคะใช้หนี้บัตรเครดิต หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเดี๋ยวเดือนหน้า นะคะ คือต้องดึงเงินเก็บมาใช้อะค่ะจนเงินเก็บไม่มีอะแล้วถามว่าปัจจุบันนี้นับจากวันนี้เป็นต้นไปจะเก็บได้ไหม จะเก็บไม่ได้แล้วเหมือน สี่ปีที่ผ่านมานะคะสี่ปีที่ผ่านมาทุกอย่างอ้อยจะจะหยอดกระปุกหมดเลย เคยไปเดินตลาดนัดแล้วอ้อยเคยกินไอ้นั่นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยสมมติไปแล้วต้องไปซื้อวาฟเฟิลกินทุกทุก ทุกวันอาทิตย์ตลาดนัดอ้อยก็จะเก็บเงินตรงวาฟเฟิลนั้นมาหยอดกระปุกฉันไม่ซื้อ นะคะจะเป็นแบบนั้นอย่างต่ำๆอ้อยจะต้องเก็บเงินให้ได้ สามร้อยยูโร ปัจจุบันนี้นับจากวันนี้เก็บไม่ได้แล้วจะทำไงดี ก็ต้องอยู่กันไปเท่าที่อยู่ได้อะไรเก็บได้เก็บหยอดได้สองยูโรก็หยอด หยอดสองยูโรควักมาใช้สองร้อยก็มีนะคะ อะไรที่จำเป็น ก็ทำไปก่อนชีวิตต้องสู้แต่จะสู้แบบ ไม่มีจุดมุ่งหมายไม่ใช่จะสู้แบบ เอาหัวชนอย่างเดียวไม่ใช่ต้องใช้สมองด้วยแล้วก็ต้องวางแผนด้วย <laughs> ปากเปิกแตกมัน ก็เป็นเรื่องของ ร้อนใน แต่ที่นี่มันไม่ร้อนมันหนาว <laughs> มันหนาวมันหนาวข้างนอกแต่มันร้อนข้างในมันพลุ่งพล่านไปหมดเวลานึกถึงตัวเลขที่จะต้องจ่ายนะว่าจะยังไงกันดี คุยกับมะลิเมื่อคืนนี้ หนู เดี๋ยวมาจะต้องเอาเงินไปเข้าบัตรบัตรวีซ่าเนี่ยนะคะเอาเงินไปเข้าไว้ แล้วก็จะพยายามจองโรงแรมทางเมืองไทย ที่เราจะไปอยู่ประมาณสามอาทิตย์เนี่ยจองโรงแรมไว้ก่อน ถ้าเราจองโรงแรมแล้วอ้อยก็ต้องเอาเงิน เงินเดือนที่ทำงานทุกวันไปใช้หนี้บัตรเครดิตแต่ละเดือนเพราะอ้อยกำหนดบอกตัวเองไว้เลยนะคะอ้อยอ้อยเป็นคนตั้งเองนะคะอ้อยเป็นคนตั้งกำหนดการเองนะคะ ว่าจะใช้บัตรเครดิตเพราะคนคือเดือนต่อเดือนสามสิบวันสี่สิบห้าวันแล้วแต่อ้อยเลือกใช้เดือนต่อเดือนคือถ้าเดือนที่แล้วใช้ไปเดือนนี้เอาไปใช้หนี้ จะไม่เก็บสะสมเอาไว้สามเดือนสี่เดือนมันจะมากเกินไป แล้วอ้อยก็งบประมาณ ต่ำสุดที่เขาให้อ้อยก็เลือกอันนั้น แต่ถามว่าทำไมไม่เลือกให้สูงๆเพื่อนบอกไปขยับให้มันเป็น สองพันเจ็ดร้อย สองพันห้าร้อย อ้อยบอกแล้วเดือนต่อไปฉันจะเอาอะไรมาใช้ถ้าฉันใช้เดือนนั้นเข้าใจปะคะอ้อยจะเป็นคนที่ ขอยุติเรื่องการเป็นหนี้แต่ทุกคนเกิดมาในชีวิตต้องเป็นหนี้ทั้งนั้นแต่ไม่อยากเป็นหนี้ถาวรอ้อยอยากเป็นหนี้ที่ใช้หมดไปแล้วจบ นะแล้วจบ นี่คือความรู้สึกอ้อยมีเท่าไหร่ใช้แค่นั้น ก็คุยกับน้องมะลิไว้อย่างนั้นนะ แล้วก็เตรียมเงินเอาไว้เดือนพฤษภาอ้อยเอ่อลูกสาวดัดฟันก้อนแรกแปดร้อย แปดร้อยยูโรแล้วก็ค่าอุปกรณ์อีก เอ่อปีนี้อาจจะหกครั้งครั้งละห้าสิบห้ายูโรนะคะโอเคทุกอย่างมันเบิกได้แต่เราต้องจ่ายก่อน หลังจากนั้นเบิกมามันยังเป็นแบบนี้อยู่แต่ปีต่อๆไปมันอาจจะใช้จ่ายเฉพาะ ที่เป็นส่วนเกินก็ได้แต่การดัดฟันลูกค่าอุปกรณ์ยังไงผู้ปกครองก็ต้องจ่ายเองนะคะ ก็เท่ากับว่า แทบจะไม่มีเงินเหลือที่จะไปเมืองไทยอันนี้ก็นอนคิดนะคะนอนคิดแต่ถามว่าจะเอาจากไหนอ่ะรออ้อยรอเงิน holiday เพราะว่าเราทำงานเราจะได้เงิน holiday พิเศษด้วยทุกปีปีละหนึ่งเดือนคืออัตราเงินเดือนหนึ่งเดือนประมาณนั้นนะคะ เอาเงิน holiday ตรงนั้นไปเมืองไทย ได้เยอะไหมอ้อยได้ประมาณพูดกันตรงๆได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนะคะประมาณ ถามว่าตรงนั้นพอสำหรับอ้อยไหมพอค่ะพอที่จะถ้าโรงแรมจ่ายแล้วตั๋วเครื่องบินจ่ายแล้ว แล้วเราก็มาใช้หนี้บัตรเครดิตเอาแต่ละเดือนนะคะ เราก็ควักเงินเก็บ แต่จะพยายามใช้เงินเก็บ ให้มันเหลือเหลือบ้างเพื่อที่กลับมาจากเมืองไทยเราจะยังมีเงินสำรองอยู่เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินอะไรมา คือตอนนี้ต้องวางแผนมากๆและการวางแผนตัวเลขนี่บอกตรงๆว่า เวียนตุ้ยไปติ้วติ้วติ้วไปหมดนะคะแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้อ้อยไม่เคยกลัวเรื่องอยู่ไม่ได้ แต่กลัวเรื่องที่เราไม่อยากจะอยู่ตรงนี้มากกว่าเรื่องที่เราท้อใจมากกว่านะคะมันจะเป็นแบบนั้นเอาละค่ะเดี๋ยวจะดื่มกาแฟที่ร้อนๆตอนนี้เป็นกาแฟเย็นแล้วด้วยความที่เมาส์มอยนานไปนิดหนึ่งนะคะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแล้วเดี๋ยวมาคุยให้ฟังต่อว่าวันนี้กลับมาจากทางแบงก์อะไรยังไง แบบไหนแล้วเจอบัตรเครดิตที่หายไปไหมนะคะสาธุขอให้อ้อยลืมไว้ในถุงถุงหิ้วที่ทำงานด้วยเถอะนะไม่งั้นต้องไปแจ้งเรื่องราวมากมายอีกเบื่อเหนื่อยเหนื่อยกับการทำกระดาษมากๆนี่ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องย้ายบ้านมาใหม่กระดาษทุกอย่างใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ